ทะเล กว้างใหญ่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  เอ๊ะนั่นมันคืออะไรเข้ามาใกล้ๆพยูนติดอวนซะแล้วเด็กๆช่วยพยูนด้วย
ซุปเปอร์ฟันน้ำนมที่จะมาช่วยพยูนยินดีในวันนี้จะต้องผ่านประตูทะลุมิติของเรา จะเป็นใครมาดูกัน ฟาตินฟาตินวิ่ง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 แล้วก็เดิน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 บน ไม้กระดานทรงตัวของเรา แล้วก็เก็บขยะใส่กระเป๋าไว้1ชิ้น จากนั้นจะไปไหนต่ออ้าวเดิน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 ทรงตัวได้แล้วจากนั้นก็ไปด่านที่จะต้อง มุด คลาน ระวังนะจ๊ะด่านนี้เป็นด่านเลเซอร์ระวังเลเซอร์ด้วยฟาตินโดนไปแล้ว2 ครั้งโอ้ย ระวังระวังข้ามข้าม มุดมุด ด่านนี้จะต้องใช้ความยืดหยุ่นของตัวเราเป็นพิเศษนะจ๊ะ เพราะว่าจะต้องมุดคลานย่อข้ามโอ้ย ไหวไหมโอ้ยโดนไปแล้วอีก1 ครั้งโอ้ยเจ็บไหมจ๊ะฟาติน อ่ะยังไงยังไง โอ้ยเอาอะ โอ้โหโอ้โหโดนอีกแล้ว1 ครั้งเฮ้ยเจ็บเจ็บ อะอะไรเนี่ยเข้าไปในด่านนี้ด่านนี้จะต้องใช้พลังในการขุดพลังมือของเรานั่นเองเอาละขุด เจอไหมฟาติน อ๋อยังไม่เจอ ดูดีๆดูดีๆ เจอแล้วจ้า เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน ดีมาก ขยะจะได้ไม่หล่นหาย เอาละ ข้ามไป เข้าสู่ด่านมุด มุดเข้าไปใน คอนโดปลาของเราเอาละคลานคลานไปเจอขยะก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน ด่านนี้เด็กๆจะต้องย่อตัวย่อตัวย่อตัวด้วยเดินด้วยไม่ธรรมดามันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ฟาตินก็พยายาม ออกมาได้แล้วเอาละวิ่งไปหาพี่ๆถังขยะเลย ทิ้งให้ถูกถังนะฟาตินนี่เป็นขยะทั่วไปอ๋ออะไรอีกอะไรอีก อ๋อเป็นขยะที่เราสามารถเอาไปรีไซเคิลได้แล้วก็เป็น หลอดไฟแน่ๆเลยเป็นขยะอันตรายแล้วก็เป็นขยะเปียก เยี่ยมมากจากนั้นไปไหน ไปนี่ไงวิ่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 งแล้วก็กระโดดตูมอ้าว ไปทางนี้ดีกว่าปลอดภัยโอ้โห เหนียวเหมือนกันนะเนี่ยฟาตินเอาละ แกะ อวนออกจากพยูนด้วยนั่นแหละ ดึงได้ไหมดึงได้ไหมโอ้โห ฉลาดมากๆเลยฟาตินเนี่ย เอาละเอาละอีกนิดเดียวอวนก็จะหลุดจากยินดีแล้ว ค่อยๆดึงค่อยๆดึง นั่นแหละนั่นแหละ มันยากอยู่นะมันยากอยู่นะแต่ฟาตินก็พยายามอยู่นะ น้องยินดีก็ดิ้นอยู่นะ น้องยินดีใจเย็นๆอวนจะหลุดออกมาแล้ว อ้าวอ้าวไหวไหมไหวไหมอุ๊ยอุ้ย ดีมากๆเลยเรียบร้อยมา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  พวกเรามาช่วยกันส่งน้องยินดีลงทะเล ยูฮูภารกิจสำเร็จก็รับไปเลยเหรียญกล้าหาญขอบคุณมากๆนะฟาติน บายบาย
ทะเล กว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ยินดีว่ายน้ำปลอดภัยยินดีดีใจ ขอบคุณ